เพราะศาลตั้งแต่เริ่มต้นศาลใช้เวลาอ่านเนี่ยคำพิพากษาเนี่ยวินิจฉัยเนี่ยสามสิบนาทีเศษๆเนี่ยนะคะคือถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะคะศาลด่าตั้งแต่แรกเลย
อืม ใช่
ศาลด่าตั้งแต่แรกเลยด่าตั้งแต่หนึ่ง
นะ
จะมาบอกว่าไม่รู้กฎหมายนิติศาสตร์ศาสตร์ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ อ่าอ่า
เพราะว่าไอ้เรื่องกรณีที่จะเอาคนที่มันมีตำหนิติเตียนขึ้นทูลเกล้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่วิญญูชนพึงรู้
แล้วเรื่องของพิชิตชื่นบานนี่ผู้ภาษาชาวบ้านนะเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง
อ่า จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นี่จะเป็นข่าวใหญ่ศาลเลยอ่านเรื่องพิชิตบาลอีกรอบหนึ่ง
อืม
พิชิตบาลวันนี้โดนศาลด่าซ้ำคือตายตายอีกรอบหนึ่ง
คือเอาศพเอาศพมาเคี่ยนต่ออีก
ในศาล
สะสมสะสม
ให้ศาลส่งไปที่มึงละเมิดศาล
เออ
แล้วพูดด้วยนะคดีอาญา
อ่า
ศาลพูดเรื่องคดีอาญาด้วย
อืมอืม
ว่าขั้นตอนคดีอาญานั้นไปไม่ถึงไหนเพราะอะไรอะไรยังไง
อืม
แล้วก็ส่วนในเรื่องการละเมิดนี้ไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยศาลก็ศาลบอกว่าจะมาอ้างว่าไม่รู้เรื่องนี้ศาลทำศาลอันนี้ไม่ได้คนทั่วไปก็รู้ว่าเขามีตำหนิเป็นสิ่งห้ามมีตำหนิเอาขึ้นทูลเกล้าได้อย่างไรนะคะเอ่อตอนแรกเลย
อืม อืม
เป็นเรื่องของผู้ถูกร้องก็ไม่มา
อืม
ตอนแรกเลยคือมันประโยคแรกเลยอืมอืม
แล้วก็อันหนึ่งนะ ศาลพูดถึงว่าความเห็นกฤษฎีกานายกพยายามจะยกข้อต่อสู้ว่าถามกฤษฎีกาแล้วสำนักเลขาถามกฤษฎีกาแล้วกฤษฎีกาตอบอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ศาลบอกกฤษฎีกาเป็นเพียงความคิดเห็นหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณว่าคุณก็ต้องรู้ด้วยตัวเองว่าไอ้เรื่องนี้มันไม่สมควรจะมาเอาไอ้คำวินิจฉัยของกฤษฎีกาซึ่งถามไม่ครบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นข้ออ้างไม่ได้ นะ
ค่ะ
แล้วประเด็นหลักของคดีนี้ผมจำติดหูศาลบอกมันไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่องข้อกฎหมาย
ค่ะ
ประเด็นเรื่องข้อเท็จจริงที่วิญญูชนพึงรู้คำว่าวิญญูชนพึงรู้เนี่ย
วันนี้ถูกใช้เยอะมาก
อ๋อใช้เยอะมากเลย
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม นะคะอันนี้ทีนี้พอหลังจากหลังจากนี้นี่คือขั้นตอนนะคะเขาก็เริ่มแล้วอ่าอ่าเศรษฐาทวีสินก็กลับไปเป็นนายเศรษฐาทวีสินแล้วนะคะแล้วก็ออกจากทำเนียบรัฐบาลไป
อืม
ใครจะมานั่งที่ก็รอคุณภูมิธรรมบินกลับมาจากต่างประเทศนะคะแต่หมอมิ้งเนี่ยคือคนที่นั่งข้างหลังหมอมิ้งนะคะพี่พี่พี่ก้อง
ครับ ครับ
ตอนที่ก่อนที่ศาลท่านจะบอกว่าให้ลุกขึ้นยืน
อืม
ก่อนที่ท่านจะมีคำวินิจฉัยเนี่ยปองพี่ปองเห็นคนคนนี้พี่พี่ที่นั่งจริงๆแกกัดกระดุม
ร้อน
<laughs> ที่พี่ปองบอกพี่กอง
อ่าอ่าอ่า
พี่กองคนข้างหลังกัดกระดุมวะ
คือคือถ้าฟังศาลตั้งแต่แรกเนี่ยเรานั่งฟังกันในออฟฟิศเนี่ยนะผมก็ใส่หูฟังพี่ปอก็ฟัง
รู้เลย อืม นั่งฟังพร้อมกับท่านผู้ชมอ่ะ
เอ่อแม้แต่น้องที่ตัดต่อเขาก็ฟังที่นี่ที่นี่คนที่นี่แม้แต่พนักงานตัดต่อเขารู้เรื่องการเมืองหมดนะสนใจก็
ใช่ใช่
อยู่กับข้อมูล
ฟังกันหมด
ฟังไปเนี่ยสักพักหนึ่งเราเริ่มเห็น เค้าลางของการสรุปแล้วว่าศาลจะออกว่ายังไงนะครับ
ใช่ ใช่เราแค่ดูว่าจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่านั้นเอง
อ่านะเออ
ทีนี้ห้าสี่รายชื่อห้าสี่รายชื่อห้าสี่อยู่ไหนเนาะ
อ่าห้าต่อสี่นี่นะครับ
อ่าห้าต่อสี่
อ่าว่ามีใครห้าเนี่ยคือเห็นควรนะให้ให้พ้นจากตำแหน่งนะเอาว่าอย่างนั้นนะก็จะมีนายปัญญาอุชชาชนนายอุดมสิทธิวิรัตธรรมนายวิรุณแสงเทียนนายจิระนิติหวานนท์นายบรรจงศักดิ์วงปราดอันนี้เป็น
ค่ะ อืม ที่เหลือที่เหลือสี่เสียงคือเสียงข้างน้อยก็คืออ่า
เสียงข้างมาก อ่าที่เหลือสี่เสียงก็มีใครบ้างมี นาย
อาจารย์นครินทร์
นครินทร์เมฆไตรรัตน์นะ นาย
นพดลเทพพิทักษ์
นพดลเทพพิทักษ์นายอาจารย์อุดมรัตน์อมฤตแล้วก็
อาจารย์อุดมรัตน์อมฤต อาจารย์สุเมธ
สุเมธ
รอยกุลเจริญแต่แต่อันนี้นะอาจารย์อุดมนะขออนุญาตขีดเส้นใต้ที่อาจารย์อุดมก่อนนะตอนที่เกิดกรณีวันที่เจ็ด
ลอยกุลเจริญ นะฮะ ที่นักศึกษายุบพรรค
นะฮะ อาจารย์อุดมเนี่ยท่านเป็นอาจารย์สอนพิเศษ
อืม
ท่านก็เลยตัดสินใจว่าท่านลา
อืม
ท่านลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะนะเเราคงไม่ต้องพูดถึงกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ วิญญูชนพึงสดับ
อืม
ท่านก็ลาท่านลาและวันนี้ท่านเป็นเสียงข้างน้อย
อืมอืม
เห็นไหมว่าศาลสถิตยุติธรรม ศาลก็ไม่ได้แบบอะไรนะคะ